กินบรรยากาศแบบบ้านๆเราสูตรนำเลยครับ ลาบเทาใส่หอยขมพี่น้องโอ้โห อืม สวัสดีครับอีกสักครั้งครับผม สำหรับวันนี้พี่น้อง ลาบเทาครับผมเออเออเออบุดแดงกัดเอ้าบุดแดงมาแต่ใส่มันนี้ กินลาบเทาครับพี่น้อง ลาบเทาผักก็ผักปลูกเองมีสลัด มีถั่วครับ ผักซีลาว แล้วก็จักผักยังบลูคือกันครับ เอาเลยนะพี่น้องโซยเลย ขาดไม่ได้คือเก่าครับ กับข้าวติ๊บเดิมครับติ๊บเก่ามามาพี่น้อง กินบรรยากาศแบบบ้านๆเราสูตรนำเลยครับ ลาบเทาใส่หอยขมพี่น้องโอ้โห อืม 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 มันก็หัว อืม กินเป็นน้ำหมดกัดเป็นน้ำ สดเลย อืม อืม หอมหินยัง คือแล้ว อืม คำใหญ่ๆโลด เบิ่งผักพี่น้อง อืม หมดแรงพี่น้องอืม กินไปพร้อม ปัดหมดไปพร้อม ลาบเทาใส่หอยขม อีสานบ้านเราก็เอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืด สดเลย อืม มะกรูด กินแบบบรรยากาศบ้านเขาเลย อืม ดอกหญ้า หอยขม โอ้แซ่บพี่น้อง อืม อืมหมดก่อน กินไปพร้อมไล่หมดไปพร้อม อืม อืม หมดก็ครับ แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม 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 เออเออเออหมดกัด อืมกินมาเบิดอยู่พี่น้องหมดกัด อืม อืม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  อืมอืม เบิ่งละหมดอะบัว เออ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  อืม กินไปกินไปเจ็บไป อืม บ่ได้มากินไก่ห้างมันพี่น้องมันมันหลอกมาหากินมันผืนดินหลายหลาย มดแดงแม่เพิ่นเลี้ยงไว้ น้ำคู่ซะพี่น้องมันละลาย โอ้ อืม หมดลายเผากิน อืม อืม เบิดพี่น้อง สำหรับผักในบูเบิดก็ เอาลงสะให้ปลากิน มันจะมีสะอยู่นะพี่น้อง เอาลงสะให้ปลากินเลย เลี้ยงปลาพร้อม สำหรับคลิปนี้ต้องคงล่ำลาไปก่อนขอบคุณครับ